เพราะแบบนี้จึงต้องรวย เคยได้ยินประโยคนี้ไหมบ้างไหม คนเราจะไปอะไรกันนักหนา มาก็มือเปล่า กลับก็มือเปล่า เหลือแต่กองขี้เถ้ากองเดียว ประโยคนี้เป็นความจริง แต่จริงเพียงครึ่งเดียว ตอนเราเกิดมามีคนรู้แค่เพียง สามถึงห้า คน แต่ตอนเราตายคนรู้มากมายเกินหนึ่งร้อยคน ความจริงอีกเรื่องที่อาจจะไม่ได้ฉุกคิดกัน คนเราจะเท่ากันก็แค่ตอนเกิดกับตอนตาย แต่ตอนที่ดำรงอยู่นี่แหละเรื่องใหญ่ เพราะมันไม่เท่ากัน เวลาเจ็บป่วยจะไปพึ่งยาจากโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคคงไม่ไหว แต่จะทำไงได้ก็ไม่มีเงินไปรักษาโรงพยาบาลที่มีแพทย์มือหนึ่ง มีเครื่องมือพร้อมสรรพ จิตใจคงรับไม่ได้ ถ้าลูกอยากกินสุกี้ในห้าง แล้วเราไม่มีปัญญาพาไปกิน ในหนึ่งชาติภพของยุคนี้นับเวลาได้ ไม่เกิน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ วัน โดยประมาณ ผมคนหนึ่งที่จะไม่ยอมลำบากเป็นหมื่นวันแน่นอน ด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากสำเร็จในชีวิต และตั้งเป้าหมายของชีวิต อย่างชัดเจน อย่างชัดเจนว่า เราต้องประสบความสำเร็จ คนที่อยากรวยไม่ผิดต่อหลักพระพุทธศาสนาแต่อย่างใด เพราะพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า การมีหนี้เป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก สาม อยากรวยไม่ได้แปลว่าโลภ คนที่สู้ชีวิตดิ้นรนทำมาหากิน เพื่อมีทรัพย์สินเงินทอง ถือเป็นการสร้างฐานะของคนทางโลก เพื่อให้เกิดความมั่นคงนั้น แต่บางคนไปมองว่าเป็นคนโลภ การที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้ทรัพย์มาอย่างถูกต้อง สุจริตตามกรอบกติกาของสังคม และบ้านเมืองนั้นๆ ไม่ใช่เป็นการทำผิดศีลธรรม ที่สำคัญไม่ใช่ความโลภ ถ้าความอยากในการที่จะสำเร็จในชีวิตคือความโลภ คนบนโลกนี้คงมีแต่คนโลภไปค่อนข้างค่อนโลก ความอยากรวยจึงไม่ใช่ความโลภอย่างที่หลายคนเข้าใจ แท้จริงแล้ว ลักษณะของความโลภเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือของไม่ใช่ของเรา แต่เราปรารถนาอยากได้มาเป็นของเรา โดยที่ของนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว แบบนี้เพียงแค่คิดก็โลภแล้ว ยิ่งดิ้นรนไปหาวิธีต่างๆนานา ยิ่งทำให้ความโลภครบสมบูรณ์มากไปอีก ทำแบบนี้ต่างหากจึงเรียกว่าโลภมาก แท้จริงแล้วลักษณะของความโลภเป็นอีกอย่างหนึ่งคือ ของไม่ใช่ของเราแต่เราปรารถนาอยากจะได้มาเป็นของเรา โดยที่ของนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว สี่ อย่าดูถูกสิ่งที่เล็ก และคนหนุ่มสาว ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ เหมือนที่คนรุ่นก่อนๆชอบบอกว่าอายุ สี่สิบ ปีขึ้นเริ่มต้น แต่ในยุคนี้ ถ้าเริ่มต้นตอนอายุ สี่สิบ ปี ผมว่าช้าไปก้าวหนึ่งเสียแล้ว ถ้าคนรุ่นใหม่เก่ง เรียนรู้เร็ว ไหวพริบดี มีความจำเป็นเลิศ ลองดูว่าอย่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก อายุไม่เท่าไหร่ ประสบความสำเร็จในชีวิต ร่ำรวย มีชื่อเสียง เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กที่เชื่อมเอาคนทั้งโลกมาเป็นที่เพื่อนกัน หลานสาวผมอยู่เท็กซัสมากกว่า สิบ ปี แฟนเขาเป็นคนเอเชีย พ่อแม่ของแฟนเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ไปอยู่ในอเมริกา จึงทำให้เกิดและโตที่นั่น ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาชื่อแฟรงค์หยาง ทำงานมีเงินเดือนเป็นล้านบาท เก็บเงินจนสามารถซื้อรถซุปเปอร์คาร์ด้วยเงินสดราคา สิบแปด ล้าน เขาทำงานไอทีเป็นหนึ่งใน สิบห้า คน ที่เป็นทีมงานในวงของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก แบบนี้ถือว่าสุดยอดมาก ชีวิตประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังอายุน้อยๆ ความรู้ของเขาบอกแล้วคุณจะทึ่ง เขาไม่จบปริญญาตรีครับ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งสำหรับความสำเร็จของคนแม้ว่าอายุจะน้อยก็ตาม จึงดูถูกกันไม่ได้จริงๆ อีกคนหนึ่งชื่ออลิซาเบธ โฮม เธอลาออกจากมหาวิทยาลัยตอนอายุ สิบเก้า ปี ผลิตคิดค้นเครื่องมือแพทย์ทันสมัย นั่นคือเครื่องเจาะตรวจเลือด ผลิตขายไปทั่วโลก ปัจจุบันเธออายุ สามสิบ ปี เป็นมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุด มีทรัพย์สินรวม เก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ในเมืองไทยเราก็มี ต๊อบ อิทธิพันธ์ พีระเดชาพันธ์ เจ้าของเถ้าแก่น้อย ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆ ดังนั้นคนรุ่นสาวรุ่นหนุ่ม ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ คุณก็สามารถสำเร็จได้ ถ้าคุณวางเป้าหมายที่ชัดเจน และมีโมเดลที่ทำได้จริง พระพุทธเจ้าทรงเคยตรัสกับกษัตริย์องค์หนึ่ง ถึงเรื่องไม่ควรดูหมิ่นดูแคลนสิ่งที่เล็กกว่า สิ่งที่เรียกว่าไม่มีความสำคัญ ดูแคลนสิ่งน้อยนิดว่าไม่สำคัญ พระองค์ตรัสดังนี้ อย่าดูแคลนว่ากษัตริย์เป็นเด็ก อย่าดูแคลนว่าตัวเล็ก ว่างูตัวเล็ก อย่าดูแคลนว่ากษัตริย์เป็นเด็ก อย่าดูแคลนว่างูตัวเล็ก อย่าดูแคลนว่าไฟกองเล็ก อย่าดูแคลนว่าเป็นภิกษุหนุ่ม ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่อยู่ที่ความตั้งใจและทุ่มเท เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ไฟเริ่มจากกองเล็กก็สามารถขยายให้เป็นกองใหญ่ได้ กษัตริย์อายุน้อยก็ไม่ควรดูถูก งูตัวเล็กก็มีพิษได้ พระภิกษุหนึ่งก็สามารถบรรลุธรรมสำเร็จมรรคผลได้ คนธรรมดาธรรมดาอย่างคุณก็สามารถที่จะสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ห้า ความลับ How to มีมาเป็นพันปีแล้ว เชื่อไหมครับ สิ่งที่บรรดานักจิตวิทยาทั้งหลายสอนกันอยู่ เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง ความจริงแล้วเรื่องนี้มีสอนกันมาเป็นพันๆปีแล้ว เพียงแต่ชื่ออาจจะแตกต่าง แต่อาจความหมายนั้นสื่อได้เหมือนกัน นี่เป็นความเข้าใจของผมเอง เพราะเท่าที่อ่านหนังสือพัฒนาตนเองมาหลายร้อยเล่ม ทุกๆเล่มต่างก็พูดเรื่องเดียวกัน แต่ต่างกันแค่รูปภาษา การคิดดีคิดบวกเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรที่จะต้องมี เพราะความสำเร็จทุกอย่างเริ่มจากความคิด แล้วความคิดนั้นจะพาเรื่องของกฎแรงดึงดูดเข้ามาหาเรา ธรรมข้อแรกที่พระพุทธเจ้าทรงสอนในเบื้องต้นก็คือ ทุกข์ทั้งหลายมีใจเป็นเหตุ เมื่อใจเป็นทุกข์นั่นแสดงว่าความคิดของเราก็ร่วมก่อการด้วย มีส่วนร่วมทำให้ใจเป็นทุกข์ เพราะจิตใจกับความคิดเป็นสิ่งที่แยกจากกันไม่ออก แม้แต่ธรรมในข้อใหญ่ๆ เพื่อความหลุดพ้น พระพุทธเจ้ายังทรงต้องเริ่มที่สัมมาทิฏฐิ คือเรื่องจากความคิดที่ต้องคิดให้เป็นกลาง คิดให้ถูกต้องตามรอยธรรม เมื่อคิดไปในทางที่ดี คิดไปในทางที่ถูก สิ่งที่ตามมามันจะตามเองทั้งระบบ เพราะโลกนี้มีกฎของอิทัปปัจจยตาบังคับแบบซ่อนรูปอยู่ มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ ถ้าเรานำไปเทียบกับรูปของความคิด เมื่อคิดดีก็มีเรื่องดีๆเข้ามา ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีสิ่งนี้ ถ้าเรานำไปเทียบกับความคิดว่าถ้าไม่คิดไม่ดี ก็ย่อมจะมีไม่มีเรื่องที่ดีเข้ามา มันเป็นอย่างนี้จริงๆ การคิดดีคิดบวกตามแนววิถีพุทธ จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นานแล้ว และไม่ได้แตกต่างอะไรกับเรื่องคิดบวก ตามที่นักจิตวิทยารุ่นใหม่ๆสอนกันเลย หก ทฤษฎีของกฎแห่งแรงดึงดูด ความคิดอะไรอย่างไร สิ่งที่เราคิดนั้นจะมาสู่ตัวเราเสมอ เราคิดเรื่องดี สิ่งดีก็จะมาหาเรา สามารถทำให้เราสมหวังในสิ่งนั้นได้จริง เพราะสมองมีคลื่นบางอย่างที่สามารถดึงดูดสิ่งต่างเข้ามาได้ เชื่อไหมว่าหลายหลายคนประสบความสำเร็จด้วยกฎนี้ หลายคนฝึกและทดลองทำกันแล้วได้ผล บอย วิสูตร แสงอรุณเลิศ บอกว่าตัวเขาสำเร็จได้มาจากจนถึงวันนี้ เพราะเขามีหลักคิดแบบนี้ คิดในสิ่งที่ดีและสิ่งนั้นจะดึงดูดเข้ามาเอง ปราชญ์บางคนบอกว่า เพื่อนที่คบ หนังสือที่อ่าน งานที่ทำ สามารถบ่งบอกถึงอนาคตได้ จริงครับ เพราะโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น มีแรงดึงดูดมากมายหลายชั้น ตั้งแต่ชั้นบรรยากาศได้เรียงกันเป็นชั้นๆ แต่ชั้นที่เยี่ยมที่สุดคือแรงดึงดูดที่เกิดจากพลังงานสมองมนุษย์นี่แหละ ที่สามารถทำให้เกิดผลและเป็นจริงได้เสมอ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็อยู่ในวงโคจรของกฎแห่งแรงดึงดูดเหมือนกัน เมื่อคราวที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวช เมื่อเห็นแล้วเกิดการตั้งคำถามต่างๆนานาในใจของพระองค์ และปรารถนาที่จะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ถึงกับถามนายฉันทะ นายชนะ ว่าพระองค์จะต้องเป็นแบบนั้นไหม เมื่อชนะบอกว่าต้องเป็น พระองค์ก็คิดคิดเรื่องแต่แต่เรื่องนั้น แล้วก็ตอบจิตใจตัวเองไว้ว่า ต้องเป็นนักบวชเพื่อแสวงหาความจริงของเรื่องนั้นให้ได้ แรงดึงดูดจึงเริ่มต้นจากความคิดเป็นหลัก ในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นทรงตรัสว่า มนุษย์ปรารถนาสิ่งใดย่อมสำเร็จได้สมปรารถนา มองอีกเหลี่ยมหนึ่ง ช่างไม่ต่างอะไรกับเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดเลยแม้แต่น้อย อยากสำเร็จจึงต้องเริ่มจากการคิดแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วพลังนั้นจะทำให้คุณพบกับสิ่งที่ดีๆจริงๆ เจ็ด เป้าหมายต้องโฟกัส เป้าหมายคือสิ่งที่สำคัญ บรรดานักจิตวิทยาได้สอนกันมา เดล คาร์เนกี้ เคยพูดว่า เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจน การเดินทางไปหาสิ่งนั้นก็ไม่ยาก แม้พระพุทธเจ้าเมื่อออกบวชแล้วก็ทรงตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างสุดว่า เราจะต้องพบสัจธรรมความจริงให้ได้ เพื่อนำเอาวิธีนั้นมาบอกแก่ชาวโลก เมื่อตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง ลองผิดลองถูกอยู่นานถึงหกปี กว่าจะได้ค้นพบพระสัทธรรม เมื่อเป้าหมายชัดก็ต้องลงมือทำ จึงนำความสำเร็จมาสู่ พระพุทธเจ้าทรงเน้นหนักในเรื่องของการลงมือทำ หรือลงมือปฏิบัติมากกว่าการกราบไหว้อ้อนวอน มีประโยคหนึ่งของพระองค์เคยตรัสสอนว่า ผู้ปรารถนาความสำเร็จในทางธรรม ดับทุกข์หลุดพ้น แม้ผู้นั้นอยู่ใกล้ตถาคต จับสังฆาฏิของตถาคต ก็เหมือนอยู่ไกลตถาคต ถ้าไม่ได้ลงมือปฏิบัติ แม้ผู้ใดอยู่ห่างไกลตถาคต แต่ลงมือปฏิบัติธรรม ผู้นั้นถือว่าอยู่ใกล้กับตถาคต คำว่าตถาคตเป็นสรรพนาม พระพุทธเจ้าตรัสเรียกพระองค์เองแทนคำว่า อาตมา พระองค์เน้นให้ลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ เมื่อตั้งเป้าหมายแล้วต้องปฏิบัติ แล้วความสำเร็จจะปรากฏอย่างแท้จริง